สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาปลูกแตงขาวเด้อพี่น้อง แตงขาวก็ไปซื้ออยู่เฮียนตึกพี่น้อง ซองละ 10 บาท ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง แตงขาวแตงกวาเด้อพี่น้อง แต่ว่าแช่น้ำไว้มื้อวานนี่พี่น้อง ได้คืนหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิมาปลูกพี่น้อง หลังจากปลูกเรียบร้อยแล้วก็สิเอาฝุ่นปกทับไว้นะพี่น้องเนาะ ซองหนึ่งก็ได้สี่หนานพอดีพี่น้อง หนานบ่ยาวดอก หนานสั้นๆ พี่น้อง พุ้นหนานหนึ่ง พุ้นหนานหนึ่งอยู่พุ้น สวนทางพุ้นพี่น้อง นี่ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นขี้หมูป่าพี่น้อง ปกเลยเนาะ หลังจากปกฝุ่นแล้วก็สิมาหดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่บัวพี่น้อง หดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนานบักแตงสี่หนานกะหดเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ พุ้นละ รอให้เขาเกิดขึ้นมาพุ้นละพี่น้อง บัดเบิ่งว่าเขาสิเกิดส่ำใดนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคน